สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติ Honda Accord นะครับ Honda Accord เป็นรถซีดานขนาดกลาง ที่ผลิตและพัฒนาโดยบริษัท Honda ได้เริ่มต้นสายการผลิตในปีพศสองห้าหนึ่งเก้า ในประเทศญี่ปุ่น โดยเครื่องที่ออกมาตัวแรกคือเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ซึ่งนับเป็นรถขนาดกลาง โดยรูปทรงที่ออกมามีลักษณะใกล้เคียงกับ Honda Civic ในรุ่นเดียวกัน บริษัทผู้ผลิต Honda เริ่มผลิตเมื่อ สองห้าหนึ่งเก้า ถึงปัจจุบัน ในช่วงที่ Accord ถูกออกแบบมาใหม่ๆ Accord นั้นถูกกำหนดให้ใช้เครื่องยนต์ หก สูบ โดยเฉพาะซึ่งกำหนดให้สภาพเครื่องยนต์แตกต่างจาก Civic แต่เนื่องจากเหตุการณ์วิกฤตเศรษฐกิจและภาวะน้ำมันแพง ในระยะต่อมาทาง Honda ได้มีการปรับเปลี่ยนระบบต่างๆ รวมทั้งเครื่องยนต์ โดยได้ปรับปรุงและพัฒนาออกมาเป็นสองรุ่นหลัก อย่างที่เห็นในปัจจุบันคือ รุ่นที่ใช้เครื่องยนต์สี่สูบ และรุ่นที่ใช้เครื่องยนต์หกสูบ แต่นับจากรุ่นที่สิบ Honda Accord จะไม่ใช้เครื่องยนต์หกสูบอีกต่อไป และจะใช้เครื่องยนต์สองลิตรเทอร์โบทำตลาดแทน นอกจากแบ่งตามขนาดแล้ว ยังแบ่งตามลักษณะของเกียร์ในเกียร์เหมือนรถยนต์ทั่วไปคือเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ Honda Accord โฉมที่หนึ่งถึงสี่จัดอยู่ในประเภทรถยนต์ขนาดเล็ก โฉมที่ห้าถึงเก้าจัดอยู่ในประเภทรถยนต์ขนาดกลาง ยกเว้นโฉมที่แปด เฉพาะตัวถังแบบซีดาน ที่มีมูนรูฟจัดอยู่ในประเภทรถยนต์ขนาดใหญ่ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ